ในปีนี้ แม่นอยู่เย็นเด้อ มากาฬสินธุ์ แต่ว่าสิลำก่อนอุบลใช่ไหม สิลำทำนองอุบลให้ฟัง <laughs> กาฬสินธุ์บ่ได้เปลือก
เราจะได้มารับงานไกล รับกาฬสินธุ์เด้
อันไหนก่อนครับ
โอ้ เดี๋ยว ใจเย็น
ๆ เรื่องมานี่ในวาระดี ปีใหม่มาฮอดนี้ สิขอกล่าวเป็นคำกลอน ขออวยพรเป็นแรงใจ ฝากส่งไปถึงท่าน อธิษฐานด้วยจิตมั่น ปณิธานที่สูงส่ง ใจประสงค์ต่อตั้ง หวังให้ได้ซอยสู้ แล้วว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย
มีข้าวผัดบ่
เรื่องมานี้ผู้มีฤทธิ์เดชกล้าอยู่ในโลกถึงสวรรค์ หลวงบาดาลนาคา ผู้ข้าขอให้มาคุ้ม ให้มาคุ้มความไว้ แนวบ่ดีอย่ามีปอง มีเงินหนาค่าของได้แม่นดังหวัง ทั้งกายะก็ให้ตั้งแข็งแกร่งมีแฮงดัน ทั้งสีสันวรรณะให้ผ่องพรรณคือจันทร์จ้า ทั้งโรคาอย่ามาแผ่วมา มีปัญหาก็ให้หลุดพ้นไปได้ เป็นพ่อเฮือนแม่บ้าน ลูกหลานแก่บ้านบ่มีป่า ความกตัญญูตาให้มาล้อม ให้พากันมาต้อมมาดูแลเอาใจใส่ ความเจ็บนั้นอย่าได้ ความไข้นั้นอย่ามี ให้ยืนเที่ยงที่ดี อย่างออมทั้งแอวขาพุ่นแล้ว เป็นคุณยายคุณตาเป็นห่วงผู้ให้หลานไป อายุยืนยาวได้หลายปี อย่ามีป่วย คันเป็นสาวก็ให้สวยอย่าจ่อย ปานนางฟ้าอยู่สวรรค์ เป็นพ่อหม้ายแม่ฮ้างนั้นที่แฟนเก่าเขาหนีหาย ให้มีคนมาสนใจได้อุ่นกายอย่าได้แรง อย่าให้มันเหือดแห้ง ให้มีแฮงดอกคือหมู่ ผู้เลี้ยงหมูก็ให้ได้กำไรล้นบัดปล่อยขาย เฮ็ดแนวใดก็ให้ได้คือดังที่ใจหวังนี่แหละ มีเงินถุงเงินถังได้นั่งกินดอกนอนใส่ ไปทางใดมีคนล้อม โอ้ มีแคนอยู่บ่ ขึ้นแคนไหน ไปทางใดมีคนล้อม มีคนหอมให้ใจซื่น ผู้ทำงานราชการให้เงินเดือนเลื่อนชั้นสองขั้นแทบทุกปี ให้ถืกหวยลอตเตอรี่รางวัลใหญ่คือใจหวังนี่แหละ ลงทุนไปบ่พอพันได้รับคืนเนาะเป็นล้าน บ่มีโพยภัยต้านอุปสรรคสำคัญ การงานให้ไหลล่วง ให้มีดวงแล่นสวนขึ้นสู่สวรรค์ คันนอนหลับนั้นให้ได้เงินหมื่นเด้อแม่เด้อ คันนอนตื่นให้จะได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชติ คันแม่นเจ้าปากพูดให้มีผู้กรุณา บ่มีคนอิจฉาให้อภัยในความเว้า ผู้ทำนาให้หมานข้าวเต็มช้างจนทางเอง เป็นนาเสียร้อยล้าน แต่เมียนั้นเจ้าอย่าปาเด้อพ่อเด้อ และเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยชัยบันดาลให้ได้ดังปรารถนา